ครับพี่น้อง อ่ะ นี่ละ มาเบิ่งอ้อยยอดโรงงานครับนี่ โรงงานภูเขียวครับ หม่องที่มาเบิ่งนี่แหละครับ พี่น้อง หม่องพาชาวไร่โรงงานมิตรผลกาฬสินธุ์มาเบิ่งครับ เป็นกาฬสินธุ์มาเบิ่ง นี่ละอ้อยยอดเพิ่นครับ โอ้ย งามครับ ท่วมหัวยื่นมือเลยพี่น้อง พวกเนี้ย อ้อยเพิ่นก็อ้อยให้น้ำเนาะครับนี่ ให้น้ำหยด น้ำสายน้ำหยดครับ เบิ่งฝั่งทางนี้ก็เป็นอ้อยตอครับพี่น้องนี่ อ้อยตองามปานนี้ โอ้ย ได้แล้วครับ ไร่ละ 20 กว่าตันพุ้นแล้วครับนี่ นี่แหละครับ อ้อยโรงงานน้ำตาลมิตรภูเขียวครับพี่น้อง อันนี้อ้อยตอครับนี่ พู้นล่ะครับ ไปจดตีนภูพุ้นละครับ ส่วนตัวนี้เป็นอ้อยยอดครับพี่น้อง พุ้นนะ พอตัดล่ะ อ่ะ นี่ละรถกับซุ้มหัวหน้าพามาเบิ่งครับ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกับหัวหน้าเพิ่นคุยก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
รองพื้น
อ่ะ มาเบิ่งอ้อย
รองพื้น
โรงงานน้ำตาลมิตรภูเขียวครับนี่ โอ้ งามครับพี่น้อง
สูตร 846
อยากได้จังซี่เด้บ้านเฮานี่ ไร่ละ 20 กว่าตันขึ้นพุ้นละครับนี่
บ่อยากเริ่มเลย ดินมันสิเริ่มหมดความชื้น
สวัสดีครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งอ้อยตอของโรงงานครับ อ้อยตอโรงงานมิตรภูเขียวครับพี่น้องนี่ มิตรภูเขียวครับพี่น้อง เป็นพามาชมอ้อยตอครับ โอ้ย งามครับพี่น้อง อ้อยใส่สายน้ำหยดครับ ใส่สายน้ำหยดแล้วก็ฝนเพิ่งตกมาครับพี่น้อง โอ้ย งามคักพี่น้องนี่ กำลังได้กินปุ๋ย งามบ่ครับพี่น้อง งามครับ งาม พี่น้อง บาดนี้หลังจากขี่ปิกอัพเลาะแล้ว บาดนี้ก็สิขึ้นรถตู้ได้บาดนี้ครับพี่น้อง ขึ้นรถตู้เดินทางไปโรงน้ำตาลภูเขียวครับบาดนี้ ไปกันเลยครับพี่น้อง ขึ้นรถตู้นำกันครับ ครับพี่น้อง หากเบิ่งอ้อยโรงน้ำตาลภูเวียงแล้ว บาดนี้เดินทางไปโรงน้ำตาลภูเขียวบาดนี้ นี่ครับพี่น้อง รถเดินทางอยู่ครับ ไปกันหลายคน จะไปเบิ่งเงินโรงน้ำตาลมิตรภูเขียวครับบาดนี้พี่น้อง นี่ก็สระน้ำโรงงานครับ เอาไว้จะสูบใส่อ้อยครับ ครับ บักใหญ่หนึ่ง เอา พากันขี่รถปิกอัพนี่แหละครับ โฟร์วีล ไปขึ้นรถ รถตู้ครับ รถตู้จอดท่าอยู่พุ้น มาบ่ได้ครับ ดินมันเหนียว วันนี้ฝนตก ฝนตกเมื่อคืนนี่ นี่เป็นสวนอ้อยโรงงานแล้วครับนี่ โรงงาน เพิ่นใส่น้ำหยด ใส่ระบบน้ำหยดครับ งามครับ อ้อย แปดตอ เก้าตอ ทางเฮาได้ บ่ได้หลายตอทางเฮา อุดมสมบูรณ์ น้ำท่าบ่อึดครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เบิ่งอ้อยโรงงานครับพี่น้อง งามครับ ชมความสวยงามของอ้อย ฝนได้น้ำก็เขียวงามดีครับ
ไปเลยตลาดเล่นเฟซเล่นแลดเล่น ออกให้ออกเฟซเต็มแล้ว โอ้ย ผมเฮ็ดบ่เป็นได้เลย
งาม
เฮ็ดบ่เป็นคือเพิ่น
โรงงานมิตรภูเวียงครับพี่น้อง อ้อยน้ำหยดครับ ระบบน้ำหยดครับนี่ งามครับ ระบบชลประทาน หัวหน้าพาขี่เลาะรถ รถเลาะเบิ่งอ้อยครับ ครับ สองสามคันออกก่อน โอ้ย พี่น้อง นี่แหละครับ ระบบสายน้ำหยดครับพี่น้อง
นิ้ว
หัวหน้าโรงงานน้ำตาลพาเลาะเบิ่งครับนี่ อันนี้เป็นไฮ่อ้อยโรงงานน้ำตาลเด้ครับนี่ พื้นที่อยู่นี่ก็หลายร้อยไร่อยู่นี่ ใช้ระบบน้ำหยดหมดนะครับพี่น้อง เอาหาเลาะเบิ่งครับ แปลงไหนมันงามครับ ก็สิเอาไปปฏิบัติใช้ สุดยอดเลยครับนี่